วัย9 ขวบ
ค่ะ
นั่งรอยายอยู่ที่หน้าบ้านยายไปหาหมอแต่เด็กเนี่ยบอกว่าหิวข้าว
อืม
คือชาวบ้านก็สงสารซื้อข้าวให้กินครับคือที่ผ่านมาต้องบอกว่ายายเหลนคู่นี้เขาอยู่ที่บ้านหลังนี้ตามลำพัง แล้วเขาก็จะเห็นหนูน้อยคนนี้นะครับ มานั่งอยู่หน้าบ้านเป็นประจำ มีชาวบ้านไปพบเห็นนะครับหนูน้อยวัย9 ขวบคนนี้นั่งรอยายอยู่ที่หน้าบ้านตั้งแต่เช้ายันบ่าย คือชาวบ้านก็ไปถามบอกไอ้หนูมานั่งทำไมตรงนี้ เด็กก็เลยเล่าให้กับชาวบ้านฟังบอกว่าอ๋อหนูรอยายยายไปหาหมอยายยังไม่กลับเลยหนูหิวจังเลยอ่ะ ชาวบ้านก็เลยบอกว่าสงสารก็เลยซื้อข้าวให้กินแล้วก็ถ่ายภาพของหนูน้อยคนนี้มาโพสต์ลง Facebook กันล่าสุดปรากฏว่านะครับเมื่อวานช่วงเย็น มีคนที่มีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือยายเหลนคู่นี้เยอะเลยนะหนึ่งในนั้นนะครับก็คือพระครูถาวรศรัทธาคุณเจ้าวาดวัดวรพจน์สังฆวาส รวมไปถึงญาติโยมต่างๆก็เอาอาหารแห้งนะครับข้าวสารน้ำดื่มเครื่องนุ่มห่มของอุปโภคบริโภคนะครับไปที่บ้านของยายเหลนคู่นี้เลยอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีโอ้ไปกันเยอะเลยไปกันเยอะเลยนะครับทีนี้ ปรากฏว่าอย่างที่บอกยายบุญยงแสงจันทร์อายุ68นะครับอยู่กับตัวเด็กหญิงนันทิดาหรือว่าน้องไอซ์อายุ9 ขวบ โดยตอนที่เราไปถึงเนี่ยเหมือนยายกำลังต้มข้าวต้มกินกันอยู่แล้วไม่ได้มีแบบว่าเนื้อสัตว์เลยนะส่วนใหญ่ใส่ผักเอาใส่ผักกินกับข้าวต้มนะ เจ้าวาดกับคณะก็เลยมอบเงินให้ยายบุญยงไว้จำนวนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็พาน้องไอซ์เนี่ยไปซื้อของกินของใช้โอ้ยตัวเด็กเนี่ยพอรู้ว่าจะได้ซื้อของกินของใช้อะไรที่อร่อยๆก่อนหน้านี้ไม่เคยได้กินเนี่ย ดีอกดีใจใหญ่เลยเห็นไหมเห็นไหม อยากจะกินเนี่ย ไก่ปิ้งอยากจะกินลูกชิ้นเนี่ยที่ผ่านมาไม่มีโอกาสได้กินแล้วดูสิครับพอได้กินยิ้มออกเลยอ่ะ แล้วก็มีคนมาช่วยเหลือซื้อของไว้ให้ทำอาหารอีกเยอะพอสมควรเลย ยายบุญยงเล่าให้ฟังบอกว่าอยู่กับเหลน แค่2 คนในบ้านของน้องสาวนั่นแหละน้องไอซ์เนี่ยเป็นลูกของหลานที่มาทิ้งเอาไว้ให้เลี้ยง แล้วยายทุกวันนี้ไม่ได้ทำงานก็จะมีแค่เบี้ยคนชราเดือนละ600นะครับแต่600เนี่ยก็ใช้เกือบหมดนะเพราะว่าใช้เป็นค่ารถรับส่งให้เหลนไปโรงเรียน ทีนี้พอเทศบาลรู้ก็เลยเพิ่มเงินให้เป็น800นะครับแต่ก็ไม่พอใช้อยู่ดีเพราะว่ายังมีค่าน้ำค่าไฟ บางทีเนี่ย ไม่รู้จะซื้อของกินมากินยังไงเพราะว่าเงินมันไม่พอ
ค่ะ
ต้องต้มข้าวต้มกินบางวันวินมอเตอร์ไซค์ก็ใจดีนะ เหมือนขี่รถไปเอากับข้าวที่วัดเนี่ยมาให้ยายกับเหลนกินกัน น้องไอซ์บอกว่าบางวันเนี่ยมื้อเช้าหนูไม่ได้กินข้าวเลยนะ แล้ววันนั้นเนี่ยที่ชาวบ้านมาเห็นก็คือหนูนั่งรอยายอยู่พอดีมีคนซื้อข้าวมาให้หนูกินบางวันเนี่ยหนูไม่ได้กินข้าวเช้าก็คล้ายๆกับว่า อดมื้อเช้าไปแล้วไปกิน มื้อเที่ยงทีเดียวที่โรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยให้กินฟรีไงไปฟังเสียงน้องเล่านิดนึงครับ
แล้วมีตังค์ไปกินขนมกับเพื่อนเขาไหมเนี่ยที่โรงเรียน
บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีค่ะ
แล้วทำไงอะไปถึงโรงเรียนไม่มีขนม ก็ทำไง
อดค่ะ
อดเนาะ
เวลายังไม่มีตังค์หนูก็อดถึงกลางวันแล้วหนูก็กิน
ก็คือเราก็เข้าใจยายเนาะไม่มีตังค์ให้ไปอย่างเงี้ยหรอ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีผู้ใจดีช่วยหนูดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ เห็นบอกบางวันหนูกินข้าวกับอะไรนะ
น้ำปลา
น้ำปลา คือไม่มีกับข้าวหรอ
ค่ะ
โอ้โหน่าสงสาร
เวลาไม่มีคือไม่มีจริงๆ เบี้ยคนชราถ้าได้600 บาทนี่ตกวันละ20อ่ะ3 มื้อ20จะไปพออะไร มื้อเดียวยังไม่พอเลยเนาะนี่เพิ่มเป็น800ก็วันละ25นะคะก็อดมื้อกินมื้อ
สงสารจริงๆเห็นไหมบางทีกินข้าวต้มกับน้ำปลาใช่ป่ะ
นี่ยังดีนะได้เรียนหนังสือนะคุณปิ๊กถึงได้กินอาหารกลางวันที่โรงเรียนได้อะ
ใช่น้องไอซ์บอกว่าอยากเรียนหนังสือสูงๆถามบอกว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรอยากเป็นตำรวจไล่จับคนร้ายแล้วก็จะได้ มีเงินมีทองเนี่ยมาซื้อของกินแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันกับยายอยากให้ยายอยู่กับหนูไปนานๆนะคือรักยายมากเลยนะเพราะว่าอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็กนะเอาแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามจะไม่เปิดรับบริจาคกันนะแต่เอางี้คือบางครั้งเนี่ยเราให้เบอร์บัญชีไว้แล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะบริจาคเงินหรือว่าอยากจะช่วยอะไรบางอย่างเนี่ยก็โอนเงินไปให้แล้วกันอันนี้เป็นชื่อบัญชีของยายเองนะครับ บัญชีชื่อว่าบุญยงแสงจันทร์นะครับเป็นเลขบัญชีธนาคารธกส 020-0- 1